ช่อง YouTube กินกับปลา ได้ฟังหลวงปู่กล่าวถึง ที่มีผู้ทำบุญและอุทิศให้หัวหน้าเทวดา หลวงปู่บอกว่าเข้าท่า เทวดาชอบประมาณนั้นสอบถามข้อสงสัยนี้ว่าเทวดาท่านแค่ชอบใจยินดีในบุญกับเรา แต่ไม่รับบุญที่เราอุทิศให้เพราะท่านเป็นเทวดาท่านมีบุญของท่านอยู่แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ ตามที่เข้าใจทั้งที่ไม่แน่ใจเพราะมีแต่เปรตที่รอรับบุญแต่ก็ยังอยากอุทิศให้เทวดาด้วย เลยใช้คำว่าอุทิศให้ดวงวิญญาณทุกดวงในสามแดนโลกธาตุ เทวดานี่ลูกหนึ่ง ที่อยู่ในเทวโลกเนี่ย เขามีอาหารที่เป็นทิพย์กิน มีอาหาร ที่เป็นทิพย์ที่เป็นอาหาร นั่น อาหารพวกนี้คือเป็นบุญที่เขาได้รับนั้นๆแต่เทวดาป่วย เนี่ยเทวดาป่วย เทวดาป่วยเหมือนหมายถึงเทวดาจะจุติ อย่างนี้ บุญจะหมดแล้วจากเทวโลก ฟังนะลูกนะแต่นี้เราก็เป็นญาติกันดิ หรือแม้เทวดาไม่ป่วยก็ตาม เราอุทิศบุญถึงเทวดา เทวดาก็จะดีใจว่ามีผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสว่าเทวดามีจริงลูกเข้าใจไหม เขาจะได้อนุโมทนาสาธุการด้วย ถ้าที่เคยเป็นญาติวงศาคณาญาติกัน เราทำบุญให้เทวดาตลอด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  ลูกลองพิจารณาไตร่ตรองดูว่าจิตเรานี่ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลกธาตุนะลูกนะ จิตสุดท้ายเมื่อระลึกถึงเทวดาอยู่นั่นนะ ลูกก็ต้องเข้าสู่สุคติภูมิทันที การทำบุญถึงเทวดา เทวดาก็รับรู้ หากแม้นไม่มีการกินบุญตัวนี้เพราะมีอาหารทิพย์แต่เขากินปีติ กินบุญแบบไหนดีใจกับเราสาธุการกับเรา ก็มีปีติ พอมีปีติเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กายสว่างไสว มีรัศมีรุ่งเรืองเรืองรอง เพิ่มขึ้น หัวหน้าเทวดานั้นน่ะจะเป็นผู้มีบุญเราต้องเข้าใจด้วยมันไม่ได้ไอ้เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นการยกมือไม่ได้เป็นการจัดตั้งกันขึ้นในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ ขึ้นเกิดขึ้นด้วยบุญ นี่แหละทำไมว่าหลวงปู่จึงสิ้นสงสัย อยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยราม ขนาดนั้น จิตหลวงปู่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ลูกที่เข้าใกล้กันนี่เข้ามาใกล้หลวงปู่นี่เกิดปีติ ถ้าใครได้รับปิติแรง เวลาที่จะมานั่งอยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้ พวกที่อยู่ข้างหลังนี้ล้มละหนีละนาดไอ้พวกที่อยู่ที่ตรงข้างหน้าล้มละหนีละนาด หลวงปู่นั่งดูบนศาลามหามงคล ที่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ที่มีพละกำลังปีติมากเหมือนกับลอยมานั่งอยู่ตรงหน้า ผู้ที่มีปีติลองลงมาก็จะอยู่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไล่ไปตามปีตินั้นนั้นผู้ที่ได้ปิติทีหลังเล็กๆน้อยๆจะไม่สามารถลุกขึ้นแล้วเดินมานั่งอยู่ตรงหน้าตรงนี้ได้เลย นี่แหละที่หลวงปู่พูดเสมอว่าหลวงปู่สิ้นสงสัยนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อ๋อเทวดาเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นที่บุญตัวนั้น เทวดาสาธุการ กระหึ่มก็เหมือนที่เราทำบุญนี่แหละทำบุญให้กับวิญญาณดวงไหนก็ตาม ทำบุญให้กับเปรตอสุรกายวิญญาณผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ตามอย่างนี้ลูกที่ทำแท้งอะไรก็ตามนี้ เวลาเราสาธุนี่มันจะกระเทือนเลื่อนลั่นขึ้นไปทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ เทวดาจากชั้นจาตุมมหาราชิกาได้ยินก็เจ้สองสำนวนต่อสาธุการสาธุสาธุร่วมกันก็หึ่มตัวไตรโลกธาตุ ต้องเข้าใจอย่างนี้ เมื่อได้ยินเสียงสาธุการอย่างนั้นชาวพุทธที่เป็นไอ้วิญญาณบ้างที่เป็นเทวดาบ้างที่เป็นพรหมบ้างก็มารวมตัวกันสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเพราะบุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาสาธุการ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าบุญกิริยาวัตถุสิบนั้น ไม่ได้แยกแยะว่าให้เป็นมนุษย์อย่างเดียวนี่ลูก แม้วิญญาณดวงหนึ่งสาธุกับเขาอย่างนี้วิญญาณดวงนั้นก็ได้บุญได้กุศล เหมือนกันเช่นเดียวกันกับมนุษย์ที่สาธุ อย่างนั้นเวลาได้ทำบุญให้กับเทวดานี่เทวดาสาธุการนี่เขาก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยสาธุกับบุญปั๊บสมมุตินะลูกนะ เขามีอายุสามสิบหกล้านปีปั๊บอย่างนี้เขาก็จะมีอีกสามสิบหกล้านปีคูณเข้าไปไอ้บวกเข้าไป สาธุอีกนี่คือสมมุตินะลูกนะฟังง่ายๆนะ สาธุครั้งหนึ่งปั๊บบวกเข้าไปอีกสามสิบหกล้านปีสาธุครั้งที่สองก็บวกเข้าไปอีกสามสิบหกล้านปีสาธุครั้งที่สามอีกก็บวกเข้าไปสามสิบหกล้านปีลูกเข้าใจหรือยัง และเทวดาที่จะใกล้ตาย ใกล้จะจุติเคลื่อนย้าย เทวดาก็ไม่อยากตายแสวงหาอัตแสวงหาธรรมอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงโปรด พวกเทวดา ที่แสดง ถึง พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ นี่นะ มันก็ปุณิตวิจัยอย่างนี้นะ เวลาที่พระเจ้าพิจารณาไตร่ตรองแล้วว่าเทพพระบุตรที่ชื่อว่าอุณิตวิชัยนี่นะ จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลถ้าแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ท่านก็เลยแสดงอุณหิตอวิอวิชัยนั่นแหละ ที่เราสวดกันนั่น บทบุญบทบทคาถาสูตรนี้ทำให้ เทวดา ตนนี้เจ้านี้บรรลุมรรคผลขั้นต้นโสดาบัน เห็นไหมลูกเพราะอะไรเพราะตั้งใจฟังอนุโมทนาสาธุการ ใครจะบอกว่าทำบุญให้กับเทวดาแล้วไม่มีผล ไอ้หมอนั้นเรียนยังไม่จบที่ใจ ภาวนามันถึงที่ลูก หัวหน้าเทวดานี้เขาจะมี บุญกุศลมากกว่าหมู่ปั๊บเทวดานี้ก็จะแตกต่างกันนะลูกนะ เทวดาก็จะแตกต่างกันเทวดาบางตนนี่เพียงเกิดเป็นเทวดาได้แต่อาศัยบ้านของผู้มีบารมีที่เป็นเทวดาผู้หลักผู้ใหญ่ศักย์ใหญ่อยู่ เป็นลูกน้อง ของเทวดาในในปราสาทนั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าทำบุญจะพร้อมเสร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันก็ได้แต่แกเป็นบุญก็เหมือนมนุษย์ มนุษย์คนจนก็มีคนรวยก็มีเพราะการสร้างบารมีแตกต่างกันเทวดาก็เช่นเดียวกันเราต้องเข้าใจอย่างนี้ นั่นแหละแม้แต่ท้าวสักกะนี่สร้างบารมีเป็นไอ้ เทวดาหัวหน้าหมู่ที่ว่ามีบุญมีกุศลมากนั่นในการสร้างบารมีเป็นมหาบพิตรท้าวสักกะ ต้องทำให้ครบสมบูรณ์บริบูรณ์ในการสร้างบารมีนั้นจึงจะเป็นทัพมหาบพิตรท้าวสักกะได้ไม่มีการยกหรือแต่งตั้งมาเทวดาเมื่อโลกธาตุแสนโกจักรวาลเมื่อเห็นท้าวสักกะอุบัติขึ้นปั๊บก็จะมากราบมาไหว้มหาบุรุษเกิดแล้วในเทวโลก เราต้องเข้าใจอย่างนี้ ผู้นี้เป็นผู้มีบุญแม้แต่มหาบพิตรท้าวสักกะนี่ สร้าง บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เป็นมหาบพิตรท้าวสักกะแต่ท้าวสักกะไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาเลย อย่างนั้นมีผู้ใส่บาตรพระอรหันต์ทำบุญกับพระอรหันต์จุติเคลื่อนย้ายจากโลกมนุษย์ขึ้นสู่เทวโลกปั๊บเขาจะมีปราสาทรองรับปั๊บ เห็นไหมล่ะ มีปราสาทรองรับปั๊บ แล้วก็มีบริษัทบริวารรองรับปั๊บ สมบูรณ์บริบูรณ์ สว่างไสวด้วยรัศมีรุ่งเรืองเรืองรอง เมื่อเทียบกับมหาบพิตรท้าวสักกะเห็นไหมล่ะขนาดสร้างบารมีเป็นมหาบพิตรท้าวสักกะแต่รัศมียังไม่สว่างไสวเท่ากับผู้ที่ใส่บาตรพระอรหันต์ ลูกลองคิดดูนะ ต่างกันนะ งั้นงาน ที่เขาประชุมกันเทวดาอวดบุญกันนี่ปั๊บ ท้าวสักกะเวลาออกไปงานนี้เห็นพวกเห็นกลุ่มที่ทำบุญในพระพุทธศาสนาทำบุญกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์นี้ จุติเคลื่อนย้ายจากโลกมนุษย์ขึ้นสู่เทวโลกมีรัศมีรุ่งเรืองเรืองรองปราสาทใหญ่สว่างไสว มหาวิทยาสกะต้องหลบเข้าไปในปราสาทเวชยนต์นน เพราะทนแสงรัศมีรุ่งเรืองเรืองรองของชาวพุทธเราไม่ได้ แพ้กันเหมือนกันนะ แพ้บุญตัวนี้แต่ กลุ่มนี้ ใช่ว่าซุปงูเปิบก็ได้นะ ไม่ได้สร้าง วัดที่เป็นการสร้างบารมีเป็นหัวหน้าเทวดาเป็นกษัตริย์ของเทวดาเหมือนมหาวิทยาสกะ เคารพท้าวสักกะ เนี่ยนี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้นี่คือบุญนะลูกนะอย่างนั้นเวลาที่เราทำบุญในโลกมนุษย์ เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็รู้นี่ บุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาบุญเขาก็สาธุการกระเทือนเลื่อนลั่น นั่นแหละถ้าเกิดว่าญาติเรานี่เป็นเทวดาขึ้นไปกำลังจะจุติเคลื่อนย้ายเราทำบุญพอดีพอดีอุทิศให้เทวดาที่เป็นญาตินะ อ่า เขาก็กำลังจะจุติเคลื่อนย้ายพอดีเขาได้ยินฟังก็สาธุการสาธุเกิดปั๊บใหม่อีก ต่อไปเพราะบุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาบุญลูกต้องเข้าใจอย่างนี้นั้นหัวหน้าเทวดาปั๊บนี่หัวหน้านี้จะเป็นผู้มีบุญกว่า บริษัทบริวาร ต้องเข้าใจด้วยว่าเนี่ยผู้มีบุญมากก็จะเออผู้มีบุญธรรมดาขึ้นไปปั๊บนี่เป็นหัวหน้าปั๊บก็จะมีบริวารห้าร้อย นั่นแหละผู้มีบุญต่อไปอีกก็จะมีบริวารพันหมื่นแสนล้าน ผู้มีบุญมากก็เหมือนมหาบพิตรท้าวสักกะมีบริวารนางบำเรออยู่แสนโกฏ ลูกพี่น่าดูนะลูกนะ นี่คือ ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นโลกต่างๆนี่ เราก็เปรียบเสมือนญาติกันไม่ใช่หรือพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถ้ากามโลกรูปโลกและอรูปโลกนี้เราเป็นญาติกันหมดนะลูกนะ เคยเกิดเคยตายเคยเป็นวงศาคณาญาติในบางชาติก็เป็นพ่อเป็นแม่กันในบางชาติก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าเป็นผัวเป็นเมียกันไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันและไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน จะบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ญาติคนนั้นไม่ใช่ญาติไม่ได้นะลูกนะ นั่นน่ะแต่การเวียนว่ายตายเกิดมันยาวนานนี่แหละความทรงจำสัญญาจำได้หมายรู้มันตัดขาดไปแต่ถ้าสัญญาจำได้หมายรู้ตัวนี้มันไม่ตัดขาดกันมันจะหมุนเข้าหากันก็เหมือนกับเคยที่รักกันอย่างนี้เห็นหน้ากันปื้อเข้าหากันเลยนะลูกนะ นี่แหละ นี่มันตัดไม่ขาดแต่ที่เคยชังกันเห็นหน้ากันโอ้กูไม่พอตาไอ้นี่เว้ยเห็นไหมนั่นเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ ทั้งที่ไม่เคยเจอหน้ากันเห็นหน้ากันไม่ได้ก็จะฆ่ามาเลยไอ้นี่นั่นละ ก็เหมือน คนเราที่เคยช่วยกันมาเคยรักกันมาพอเห็นหน้ากันปั๊บอู้มันผูกพันกันบอกไม่ถูกเหมือนจำได้อะ นี่ขอให้ลูกช่อง ยูทูบ กินกับปากเข้าใจนะลูกนะ